และแม้ว่าปัญหาเศรษฐกิจโลกนะคะจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยในภาพรวมแต่แต่ว่าสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มยังคงมีแนวโน้มเติบโตได้ดีค่ะสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจึงเตรียมผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิตสิ่งทอในอนาคต นางสุทธินีผู้พกาผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอเปิดเผยค่ะว่าการส่งออกสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มหกเดือนแรกของปีนี้นะคะมีมูลค่ากว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ สี่จุดหนึ่ง โดยประเทศคู่ค้าที่สำคัญยังเป็นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นจีนและอาเซียนคาดว่าทั้งปีน่าจะขยายตัวได้ร้อยละ แปดจุดเก้า แบ่งเป็นสิ่งทอเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดสี่ และเครื่องนุ่งห่มเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดสี่หก อย่างไรก็ตามค่ะจากภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันที่ผู้ประกอบการต้องแบกรับภาระต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานส่งผลให้อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไม่ได้รับการพัฒนาสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจึงได้จัดทำโครงการวิถีไทยก้าวไกลสู่แฟชั่นหรือ Thailand Grand Living เพื่อเพิ่มขีดความสามารถโดยการใช้งานวิจัยและก็พัฒนาสร้างนวัตกรรมพัฒนานักออกแบบส่งเสริมสินค้าแฟชั่นครอบคลุมถึงการขยายช่องทางและโอกาสทางการตลาดเพื่อเตรียมความพร้อมผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิตสิ่งทอในอนาคต